อีกแล้วอะ <laughs> เจ้าดิปโป้สามหัวเรายังเคลียร์แกไม่ได้สักทีเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยแล้วมันยิ่งอยู่ยอด dislike มันยิ่งเพิ่ม <laughs> ผมก็พอจะเข้าใจแหละเกมมันไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ <laughs> เหมือนเจ้ากาโหนดคลิปก่อนเนี่ยโอ้โหยิงซะพุนเลย
โอ้ ใครจะผ่านนี้
ยิงล่วงเป็นมะม่วงเลยอืมไม่แปลกที่จะโดน dislike เอาละขายทองเหมือนเดิมวน loop เดิมๆปืนพกเอามาป้องกันตัวเอาละเจ้าสปันบี้ <laughs> รอบนี้ผมจะไม่ยุ่งอะไรทั้งสิ้น <laughs> ผมจะยุ่งแค่อย่างเดียวคือเจ้าปีเตอร์ซันที่ยิงแล้วก็จัดการได้ง่ายมากเจ้าถอวันโกเนี่ยไม่ยุ่งนะแล้วก็เจ้ากาโหนดครั้งก่อนก็ไม่ยุ่งนะแล้วก็โรงงานต่างๆไม่ยุ่งผมจะ <laughs> ผมจะไปสู้กับเอ่อดิปโป้คนเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้เป้าหมายแน่ชัดหาดิปโป้ไม่ได้ผมไม่ตัดคลิปผมจะไม่ลงคลิปนี้ถ้าผมหาดิปโป้ไม่เจอเอาละสามร้อยเมตรบ้านหลังแรกขออะไรที่แบบเป็นเงินเป็นทองโอ้โหมีมีนี่มีรูปภาพอยู่ตรงนั้นเอาละโอเลนอย่าขวางทางเราต้องการไปเอารูปภาพ แล้วก็เก็บมาเก็บมาเนี่ยเก็บมาทำปุ๋ยเอาละขอบคุณมากเลยรูปภาพ <laughs> ขอบคุณมากเลยที่เหลือก็เผาให้หมดอืมเอ๊ะปกติ สองพัน เมตรมันต้องเจอบ้านสิ อันนี้อ๋อนี่ไง <laughs> เลยมานิดหน่อยเอาละเราจะแวะแค่บ้านแล้วก็หมู่บ้านเท่านั้นแวะอย่างอื่นเนี่ยไม่แวะนะเออมันสมมันไม่สมดุลเนี่ยผมโดนยิงพุนเลย <laughs> คือสองสามทีเนี่ยคือหลับแน่นอนโอ้ยบ้านกับหมู่บ้านเนี่ยเออได้เงินเยอะแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะก็เลยคุ้มนี่นี่นี่มีจานทองอันหนึ่งอ่ะอันนี้ขายได้อันนี้เอาไปเผา เผาเผาเผาซอมบี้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 อืมโอเค หกพัน เมตรอีกสองหลังบ้านนี้ก็วางเพิ่งสังเกตนะ วางเอียงเอียงนะ <laughs> วางไม่ตรงด้วยโอ้โหโอ้ทองอู้อู้ซอมบี้โอ้อู้โอ้รวยรวยรวยอ่ะเอาไปสักตัวหนึ่งโอเคหนึ่งหมื่นเมตรเรียบร้อยโอ้เช้าพอดีด้วยขอบคุณมากทองหนึ่งสองสามสี่ โอ้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท <laughs> ถือว่าได้เยอะนะชุดเกราะอย่างแรกกระสุนปืนนิดหน่อยแล้วก็ไปต่ออ่ะฮะอ่ะฮะอือฮึ เรียบร้อยไปเก็บเงินไว้เจ็ดสิบสี่บาทเอาไว้ซื้อชุดเกราะต่อแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาซื้อปืนใหญ่แต่ก่อนอื่นใดก่อนที่จะไปเจอเจ้าดิปโป้สามหัวนะครับมาเรามาออเดอร์น้ำจิ้มน้ำจิ้มกับมิสเตอร์ซันก่อน <laughs> ปล่อยอะไรออกมานะอ่ะเข้าไปใกล้ๆครับยิงยังไม่โดนมาอ่ะโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วยิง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 หลบไฟครับหลบไฟ หลบไฟหลบไฟ อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะอีกแม็กหนึ่งอีกแม็กหนึ่งอีกแม็กหนึ่งหลบไฟไปเรื่อยๆหลบไฟไปเรื่อยๆโอ้โห ได้เรียบร้อย เจ้าระเบิดเนี่ยมันเอาไปขายได้ไหม <laughs> อ่ะถ้าขายได้ก็ดีเลยอืมบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มี <laughs> โล่งมากอ่ะไม่ลงไม่ลงเสียเวลามาก หนึ่งหมื่นแปดพัน เมตรอีกสองหลังโอ้จานทองขอบคุณมากมีเหล็กอ่ะ สองหมื่น เมตรเรียบร้อยอืมทองหนึ่งอันสองอันสามอันโอ้โห <laughs> ได้แค่นี้เองเหรอ แบบน้อยมากเลย อืมได้มาหนึ่งร้อยสามสิบบาทอ่ะก็ดีก็ดีปืนใหญ่ยังซื้อไม่ได้ซื้อได้แค่ชุดเกราะโอเคไม่เป็นไรอืมค่ำแล้วครับ ค่ำแล้วครับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เมตรโอ้โหแคปไม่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  <laughs> ไม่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 เราจะไม่ทำกันอย่างนั้น <laughs> เราจะไม่จอดเด็ดขาด เดี๋ยวก็ตายอีกโธ่สู้ได้ยังไง <laughs> ยิ่งกลางคืนอยู่ด้วยพอเลยไม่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 อันนี้ก็เช่นกันอันนี้ก็เช่นกัน <laughs> ทาวันโกเอาละอันนี้ก็เช่นกันลงไปมีแต่ตายครับโอ้โหอะไรลงมาจากฟ้าไม่เราจะไม่คิดสั้นกันถ้าเมื่อกี้น้ำจิ้มนะมิเตอร์ซันอันนี้น่าจะเนื้อหมูแดดเดียวเคี้ยวไม่ออก <laughs> ยังไม่อยากตายเออนี่หมู่หมู่บ้านเออหมู่บ้านเนี่ยน่าแวะหน่อยท่านผู้ชมกระสุนปืนพร้อมเราจะซัดให้หมดเลยท่านผู้ชมนะฮะไม่มีการปณีประนอมอย่างซีเรียสเจ้าเลดดี้นี่แหละอันตรายสุดโอ้โหโอ้โหอ่ะฮะอ่ะฮะโอ้โหมาจากไหนอีกมาจากไหนอีกอ่ะฮะใจเย็นใจเย็นท่านผู้ชมอือหือเจ้าโอเลนโอเลนเนี่ยได้อยู่ได้อยู่โอเลนใช้ขวานได้อยู่อือหืออือหือเฮ้ยพิงกี้ฮิวด้วยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย <laughs> มาจากอ้าววิ่งหนีเฉย <laughs> ไม่มีพวกแล้ววิ่งหนีเราปีนขึ้นไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้เราเราผมว่าผมต้องเล่นใจเย็นค่อยๆค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์โอเคบ้านหลังแรกมีถ่านโอ้เชิดเอาละท่านผู้ชมค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์โอเคมีถ่านเก็บถ่านมาหนึ่งโอ้โอ้โอ้เยอะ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 มากท่านผู้ชมเยอะมากเยอะมากบ้านหลังที่สองมีกระสุนปืนเพียบเลยครับอันนี้เก็บนิดหน่อยโอเคเช้าโอเคปลอดภัย <laughs> ปลอดภัยขึ้นเยอะไม่ปณีประนอมไม่ปณีประนอมไม่มีการปณีประนอมอ่ะน้ำยาสเน็กงูใช้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเอาละไม่ต้องมาแอบทองหนึ่งทองสองและทองสามครับไม่มีไม่มีการปณีประนอมไม่มีการปณีประนอม ไม่มีปณีประนอมอะไรทั้งสิ้น เอาละเอามา แล้วก็อันนี้เอามา น้ำยา Holy Water เรียบร้อยเมืองนี้เคลียร์หนึ่งอันนี้เก็บไว้อือฮึ อ๋ออ้าว เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร <laughs> อะไร <laughs> อย่านะครับ อย่านะครับ เล่นนานนะครับพี่ <laughs> เล่นนานนะครับพี่ ไม่นะไม่นะ เราเราเราจะไม่จมดินกันใช่ไหมเดี๋ยวนะไม้กางเขนผมอยู่ไหน ผมคิดว่าผมตั้งไว้แล้วอ๋อเมื่อกี้ผมบักไม้กางเขนแน่นอนเลย โอ้ยโถสามหมื่นเมตรเรียบร้อยถึงไม้กางเขนจะหาย <laughs> บักเกมเยอะเหลือเกินแต่ไม่เป็นไรอ่ะแค่นี้ก็น่าจะได้ปืนใหญ่สักหนึ่งเซตชึบชึบชึบอือหือทองสามก้อนก้อนละห้าสิบบาทอือหือโอเคได้ปืนใหญ่นะครับสองร้อยกว่าบาทแต่ว่าไปซื้อชุดเกราะก่อน <laughs> อันนี้สำคัญมากจะได้สู้กับเจ้าดิปโป้ไม่มีชุดเกราะนะเราตายแน่นอนปืนหนัก เรียบร้อยกระสุนให้หมดเลยอือหือเงินอีกสิบบาทโอเคเรียบร้อยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ เลขสี่ท่านผู้ชม crucifix น่าจะแปลว่าไม้กางเขน ไม้กางเขน <laughs> ไม้กางเขนผมยังอยู่ที่รถอยู่เลย โอ้ โอ้ท่านผู้ชม คือถ้าผมจะไม่รอดเนี่ยที่ผมว้ามาที่รถได้ <laughs> เฮ้ยผมชอบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยผมชอบบั๊กนี้แฮะ <laughs> เนี่ย เออ เออ อย่าติด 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 เออ อย่าติด อย่า โอ้โห เอาเลยครับ เอาเลยครับ <laughs> เจอของเล่นแล้ว โอเค เอาละใครหน้าไหนผมกล้าวัดครับรอบนี้ ผมคิดว่าผม ผมวัดได้หมด ถ้าไม่รอดเดี๋ยวค่อยวาร์ปกลับมาที่รถไฟ <laughs> ขี้โกงมาก โอ้ แต่บ้านหลังนี้ ของเยอะแฮะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดเลขสี่เด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยวมันบั๊กอือฮึท่านผู้ชมดูข้อดีนะครับ เก็บของ ชึบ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 เลขสี่ <laughs> โอ้โห วาร์ปเลย <laughs> โอ้ เนี่ยเลขสี่มันมันยังอยู่อย่างเงี้ยเออไม้กางเขน โอ้โห ผมชอบบั๊กนี้มาก <laughs> ผมไม่รู้ทำไงนะ แต่ว่าผมชอบมากเลย โอ้ คาร์บอย แต่อันนี้ไม่สู้นะ อันนี้ไม่ไหว <laughs> อันนี้เขายิงระยะไกล ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่สู้ ไม่สู้เด็ดขาด อุ้ยแต่ว่าถ้าผม ผมขับไปไกลๆล่ะ เนี่ยแล้วค่อยๆยิงแต่ทีละตัว ไม่เอาดีกว่าเสียเวลา <laughs> เนี่ยผมค่อยๆยิงได้นะ ถ้าไม่ไหวก็คือกลับมาเลย เออผมน่าสู้แฮะ อ่ะไกล เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอใหม่ เดี๋ยวถ้ามีอะไรบอสอะไรน่าสู้เนี่ย ผมว่าลองใช้บั๊กดีกว่า เรากูสาเจอบั๊ก <laughs> เราใช้บั๊กให้เป็นประโยชน์ดีกว่านะครับ โอ้ อย่างเช่นเจ้านี่เลย เออเจ้ากราโนด เจ้าหุ่นยนต์ทั้งหลาย เอาล่ะ ได้เวลาสู้ครับ เลขสี่ยังใช้ได้ โอเค ผมชอบบั๊กนี้มากเลย อ่ะ ค่อยๆยิงนะผู้ชม ค่อยๆจัดการนะครับ อือฮึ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 โอเค เก็บไปหมด เก็บไปหมด อืม บูเยอะแฮะ คลิปนี้ <laughs> คลิปนี้นานแน่นอน เออ สนุก สนุก คลิปก่อนสั้นไปหน่อย เพราะว่ายาก เจอของโหดไปหน่อย แป๊บเดียว โอ้ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้ว้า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 โอ้ยังยังตามมาเหรอไปดีกว่า ผมว่าผมไปดีกว่า ไม่ไหวแฮะท่านผู้ชมดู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 เขายิงสิ โอ้โห เลือดลดไปครึ่งหลอดแล้ว <laughs> เนี่ยผมไม่ไม่มีบั๊กอันนี้นะ โอ้โห ตายแล้วเมื่อกี้โอ้ปืนเขายิงระยะไกลได้ ปืนเราเนี่ยยิงระยะไกลไม่โดนเขานะ นั่นแหละ <laughs> ผมว่าแล้วทำไมโดน dislike เยอะ เอาละถึงการหน่วยจะสู้ไม่ได้ถาวันโกก็อ่ะถาวันโกอาจสู้ได้แต่ว่าผมไม่สู้ผมไม่กล้า แต่ว่าเจ้าทิปโป้เนี่ยไม่รู้ว่าจะขี้โกงเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าขี้โกงไปก็ ตัดคลิปแพ้ <laughs> กลางค่ำกลางคืนเรียบร้อย อืมมีเงินหนึ่งอันสองอันและวาร์ป <laughs> และ warp เอาละ warp เสร็จแล้วก็ไปต่อโอ้โหชอบมากเลย bug นี้ <laughs> save เวลาสุดๆผมไม่รู้นะ bug ไงใครรู้ก็ลองย้อนกลับไปดูนะว่าผมทำไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้หมู่บ้านอีกอันนึงอือฮึอ่ะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นน้ำชมค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นโอเคโอเคโอเคเจวินเจวินอะไรเจวินวิ่งไปไหน <laughs> เจวินเราอยู่นี่โอเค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 หันหลังหันหน้าหันหลังโอเคไม่มีใครโอเคนะได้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 เอามาอืมโอเคปืนกลใช้ใช้ใช้งานปืนกลอ๋อเจ้าเจวินเป็นคนเติมเกาะให้ท่านผู้ชมโอ้พอเจวินเติมเกาะปุ๊บสู้ยากขึ้นมากแต่ว่าโอ้โหซอมบี้หายไปแล้วนะโอเคเมืองนี้โอ้แต่ว่าผมลืมอันนี้ <laughs> ผมลืมเก็บของตรงนี้ warp มาก่อนโอเคอืมอันนี้อันนี้อยู่นี่นี่อยู่นี่เฮ้ยอย่ามาสิเออเช้าสักทีขอบคุณครับอืมโอเคซอมบี้น่าจะเบาลงทองหนึ่งทองสองแล้วก็ทองทองสามโอ้โหอยู่ที่เดิมเลยท่านผู้ชมกระสุนกระสุนโอเคโบสถ์อันศักดิ์สิทธิ์โอเคอันนี้อันนี้เก็บไว้ดีนะฮะแล้วก็ warp ไปครับ <laughs> โอ้โหดีจริงๆเลยอืมซอมบี้เพียบขอโทษนะแต่ว่ามันจะเป็นเอาละสี่หมื่นเมตรครึ่งทางเรียบร้อยท่านผู้ชมชึบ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 โอเคกระสุนปืนพกเอามาด้วยเผื่อๆนะครับยิงเล่นอืมขอยาให้หมดเลยอืมโอเคเรียบร้อยยาวาร์ปครับ <laughs> ผมภูมิใจกับบั๊กที่ผมทำมากเลยกระสุนร้อยนัดโอเคน่าจะไหวโอ้หมู่บ้านอีกแล้วครับ <laughs> โอเคลุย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 อ่าตัวนี้อันตรายสุดนะครับวิ่งไวกว่าเพื่อนอันนี้อะไรเอ่อเป็นโรคซึมเศร้าอยู่หรือไง <laughs> ตีฟรีครับตีฟรีเขาเป็นสาย support ก็เลยสู้เราไม่ได้โอ้บ้านหลังนี้ทองอันแรกหนึ่งทองสองเอ่อเอ่อทองสามทองสี่ทองสามอันโอเคอันนี้ขายได้ไหมไม่ได้เอาละบ้านหลังนี้โอ้มีผ้าพันแผลเพียบเลยอ่ะโอ้บาร์ครับโอ้นี่มันเป็นหน้าเริ่มเกมนี่ใช่มันคือเมืองหน้าเริ่มเกมโอ้โอแวกเจนเย็นโอแวกเจนเย็นโอแวกเจนเย็นเขาน่าจะตีตีตีแรงเอออันนี้อะไรเนี่ยพิงกี้อืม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 อันนี้คือบ้านของโอแวกอะ <laughs> บ้านโอแวกอะเออสวยดีบาร์อันที่หกนะครับโอ้เย็นเย็นใจเย็นอันนี้ชั้นแรกไม่มีอะไรชั้นที่สองไม่มีอะไร <laughs> อะไรเนี่ยโอ้บ้านหลังใหญ่แต่ทองมีเอาทองมีเท่ากับบ้านหลังหลังเล็กกันเนี่ยโอ้มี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 โอเคมีอันนี้เป็นสีทองอันนี้เป็นสีอ้าว <laughs> อันนี้เอาไม่ได้โอเคไม่เป็นไรเลขสี่วาร์ปครับ <laughs> โทษทีนะผมเป็นกำลังภูมิใจกับเอ่อบั๊กที่ผมทำมาตลอดกาลยาหน้านี้อันนี้เก็บดีกว่าอืมเดี๋ยวมันบั๊กแล้วแบบมันซ้ำซ้อนกันเอาอีกแล้วเจ้ากราโนดโอ้แต่นี้แบบมีแค่คนเดียวนี่โอ้โหมีแค่คนเดียวยังจะยิงเราได้แถมอีกแล้วอันนี้ไม่ยุ่งเหมือนกันอย่ายุ่งกับเราก็พอออกไปอือหือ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 เจ็บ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 อือหือไม่ใช่ว่าจะเสียชีวิตนะ <laughs> ห้าหมื่นเมตรเรียบร้อยเกินครึ่งทางแล้วครับ โอ้เช้าพอดีโอเคจากศูนย์บาทกลายเป็นเท่าไหร่สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบ <laughs> รวยมากโอเคปืนเนี่ยครบเซตนะเหลือแค่กระสุนท่านผู้ชมเอาให้แบบ full เลยนะครับอ่ะอันนี้เชิบเชิบเชิบโอเคพอแล้วอืมอืมใช้ได้แบบไม่ต้องห่วงโอ้หมู่บ้านอะไรเนี่ยใหญ่มาก โหมีคาร์บอย โห โหเดี๋ยว <laughs> ไม่แวะไม่แวะท่านผู้ชม พอแล้วพอแล้วโอ้ยแต่ว่ามันน่าลองมากเลยนะไม่ไหวเดี๋ยวผมวาร์ปนะถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผมวาร์ปมาที่รถไฟ โอเค โอเคเอาละคลิปนี้บอกเลยว่าครบเครื่องครบรถมาทุกที่ไปทุกที่ครับมันมีหมดเลยท่านผู้ชมทั้งสกายทั้งทั้งโอ้ทั้งคาบงคาบอย คือมันรวมมัน bug กันหมดแล้ว <laughs> เออ bug bug เออมันแปลกครับตรงนี้ก็เลยต้องจอดหน่อยโอ้แครกเกอร์แครกเกอร์ก็อยู่แต่ว่าโดนยิงเอาละบ้านของคาร์บอยมีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลยโธ่บ้านนี้กระสุนเยอะมากโอ้โอ้แต่ว่ามีมีมีคนคุ้มกันอยู่คือเจ้านี่ อ่ะกระสุนมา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  อือฮึมีตู้เซฟด้วยเหรอ โอเคไม่ไหวไม่ไหวพันยาพันยาพันยา โอ้โอ้โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะมากจัดการจัดการจัดการหมดจัดการหมด โอเค อือฮึอือฮึโอเคผมมีรหัสด้วยครับท่านผู้ชมตัวอะไรอยู่ข้างใน <laughs> อ่ะตีตีรหัสอะไรอะรหัสจากไหนเอ่ยไม่มีเบาะแสอะไรเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้ก็มีอันนี้สองอันเอออันนี้คุ้มอยู่โอ้ โอเคเกือบไปกระสุนเปลืองไปเยอะมากท่านผู้ชมไม่รู้คุ้มไหมนะเราต้องหาที่เปิดตู้เซฟสิมันต้องมีรหัสอยู่แน่นอนเลยมันต้องมีรหัสอยู่สักที่หนึ่ง อยู่ไหน <laughs> มันอยู่ไหนเอ่ย รหัสอยู่ที่บ้านคาร์บอยก็ไม่น่าใช่นะท่านผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือบั๊ก ข้างหน้านั้นรถอะไรอ่ะอ๋อรถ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 เราเองอ่ารหัสรหัสเอาจากไหนอ่าโอ้บ้านหลังนี้ไม่คุ้มครับท่านผู้ชมอืม ไม่มีรหัสด้วยหรือว่ามัน drop แล้วแต่ผมมองไม่เห็น <laughs> แชทอ่าถ้าผมถ้าผมมองไม่เห็นผมขอโทษนะแต่ว่าผมไม่เจอรหัสครับโอเคผมผม warp ไปเลยดีกว่าเออ warp เลย <laughs> โอเคผมพอแล้ว ไม่เจอครับไม่เจอรหัสอะไรเลยครับอืมอืมน่าจะพลาดน่าจะพลาดโอ้โหไม่นะน้องหมา <laughs> เรายิงทิ้งหมดเลยนะน่าจะพลาดรหัสไปตรงไหนสักที่หนึ่งตอนตัดคลิปผมคงจะมองเห็นเอาอีกแล้วแกไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆเลยพอได้ละด้านซ้ายนี่เป็นเอ่อ ปราสาทของเจ้าแวนด้านะแต่ว่าผมไม่เอาละแวนด้าเดี๋ยวเขาฆ่าผมลาก่อนแวนด้าเราไปหาเจ้าม่วงของที่ฟาร์มมาได้กี่บาทอือฮึไม่คุ้มเลยร้อยกว่าบาทเอง โอเคเรียบร้อยหกหมื่นสู่เจ็ดหมื่นเมตรมาเกินครึ่งทาง เยอะมากๆรอบนี้ โอ้ <laughs> มาเลยครับมาเลยครับท่านผู้ชมเฮ้ยอย่าล้มสิเฮ้ยจังหวะนี้สำคัญจังหวะนี้สำคัญ Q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  โอเคพร้อมสู้พร้อมไฟพร้อมไฟโอเคโอ้โหเจ้าดิโป้เจ้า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 ดิโป้เจ้าเจ้าดิโป้โอ้โห โอ้จังหวะนี้สำคัญวางกลับมาที่เดิมโอเคมาดิโป้มาดิโป้มามาโอ้โห ดิโป้เสกงูมาเพียบเลยท่านผู้ชมดิโป้เสกงูดิโป้โอ้ ดิโป้เสกงูโอ้โอ้โอ้โอเคโอเคยิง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 เจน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 โอเคโอเคโอเคเอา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 ระเบิดมาระเบิดมาอืมตายหมดโอเคระเบิดระเบิดพอเอามาเพิ่มเพิ่มเพิ่มเอามาเพิ่มเอาเลขเก้าเลขเก้าเลขเก้าระเบิดระเบิดมาระเบิดอืมโอเคโอเคฮู้ฮู้ฮู้โอ้โอเคโอเคโอเคระเบิดมาเพิ่มระเบิดมาเพิ่มเอ่อเอ่อเลขเก้าโอเคอึ๊บอึ๊บตุ้มโอเค เฮ้ย หมดยัง โอ้โหเกาะพังหมดเลย <laughs> แป๊บเดียวมาอีกแล้วมาอีกแล้วมานี่เลยดิโป้ดิโป้ เอาล่ะผมไม่สนใจเขาแล้วผมไม่สนโอ้งูวิ่งไวครับท่านผู้ชมไม่ได้ไม่ไม่สนใจไม่ได้ โอ้โอ้โอ้เอาละวางไป ปึ๊บแล้วยิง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 ดิโป้อย่างเดียวโอ้โหดิโป้เอาผมใกล้ตายโอเคแอบข้างบนไม่รอดชุดเกราะครบเซตทุกอย่างครบหมด เอาละ อืม ขนาดมีบั๊กแล้ว <laughs> กูซาบั๊กแล้วแท้ๆไม่ไหวครับไม่ไหวกับเจ้าม่วง